กินก๋วยเตี๋ยวในบ้านก๋วยเตี๋ยวในบ้าน อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวในบ้าน บรรยากาศในบ้านเลยเรา อ๋อ เราอยู่ในเต็นท์นะ รอก๋วยเตี๋ยวมาก่อน มาแล้ว เป็นหมี่นะเป็นหมี่ ครับ ผมมาแล้ว ผมเป็นบะหมี่
อันนี้ไม่ไม่
อืม บะหมี่โฟยำครับ แต่อร่อยอร่อย อืมบรรยากาศอยู่ในบ้านเลย สวัสดียามเช้า สวัสดียามเช้า มาเด้อกินข้าวกัน กินเตี๋ยวกัน โอ้ สุดยอดอลังการ มากินบะหมี่เย็นตาโฟกันครับ